ผมชื่อกิงกองนะยา
เพื่อนกูอยู่ไหนหมดวะ
ชื่อผม
Swan, Swan แล้วกูติดใน one way I don't have two way I came from Asia พวกกูเป็นเด็กไทยแต่ว่าไปเรียน UK เพลงแต่ละเพลงที่พวกแม่งทำมา Happy full day ทุกๆสิ่งที่กูมีในวันนี้ไม่เคยขอใครแดกนอกจากตัวกูเอง Thailand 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 พวกกูมาจาก Thailand พวกกูลูกพระเจ้าตากสัตว์ตัวกูมีลายแทงใส่ hood ปิดหน้าปิดตาเหมือนพวกกูเป็นทหารและตะเวนชายแดน แล้วกูมากับ my man my gang my fam เย็ดมากู
กูหลานยาโมเงินที่พวกกูใช้จ่ายได้มาจากค่าเพลงค่าปุนค่าเสื้อค่าโชว์แม่มึงน่าเอาขี้เท่ายัดปากเพราะถ้าคิดว่าลูกกูไม่น่าโตเอาแค่ทะเลาะวิวาทกูไม่อยากจะติดคดีฆ่าคน191มึงโทรไปแจ้งแล้วบอกให้แม่มึงมาเก็บเข้าโรง เอางงปกติยิงแต่เป้าซ้อมวันนี้รู้สึกอยากจะยิงเป้าคนถ้าเกิดว่าพวกมึงตายพ่อมึงคงจะเป็นเจ้าเข้าทรงได้เอา we running to the top ชื่อกลางให้ออฟแล้วกูพร้อมเข้าชนคุย Don't fuck with my gang. Spend a lot of money เดือนหนึ่งกูเสียตังค์เป็นหลายแสน I treat my boy, my gang, my man and my fam. ได้เอา we running don't stop go to the top of Thailand.
I don't have two way I came from Asia พวกกูเป็นเด็กไทยแต่ว่าไปเรียน UK เพลงแต่ละเพลงที่พวกแม่งทำมา Happy full day ทุกๆสิ่งที่กูมีในวันนี้ไม่เคยขอใครแดกนอกจากตัวกูเอง Thailand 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 พวกกูมาจาก Thailand พวกกูลูกพระเจ้าตากสัตว์ตัวกูมีลายแทงใส่ hood ปิดหน้าปิดตาเหมือนพวกกูเป็นทหารและตะเวนชายแดน แล้วกูมากับ my man my gang my fam เย็ดมากู came from Thailand กล้า
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็น เพื่อนเขาเกิดนะเพื่อนเขาเกิดเขาลำชุบต่อนะ ยัดไปเลยบังยัดไปเลยบัง ตาย ทีมหน่อยทีมหน่อยทีมหน่อยปล่อยปล่อยพี่โก๊ตปล่อยไม้ออกเลย